สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แต่ต้องรอพี่ฮาน่าสักครู่จะบอกว่าพอเห็นอย่างนี้แล้วนะไม่กล้าโชว์รูปเก่าอ่ะ
อย่าไม่ได้ไอเขา
สวยมาก
อ๋อจริงถูก
แล้วนั้นเป็นน้องฝาแฝดไม่เกี่ยว
อันนี้ต้องคุยกับพี่ฮาน่าก่อนรอคนเข้ามาสักครู่หนึ่งอันนี้ก็บอกว่าเป็นลูกสาวหมอกัน
ใช
ระยะเวลาคือยาวนานอยู่นะคน
่ ยาวนานนะคะ4 ปีแล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวใครเดาได้บ้างว่าทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างนะคะวันนี้ก็คือแวะมาเก็บรูปหน้ากรอบหน้าใดๆแล้วก็มาอัปเดตด้วยนะคะ
เขิน
เดี๋ยวปิดดูให้ได้ไหม
ไม่มาทวงแฟนไงหมอบอกจะเอาหาแฟนให้ไม่ใช่หรอ
เอามาทวงแฟน โอ
อ้
ยื
ม
เขาเรียกว่าสเปคเยอะหรือเปล่าเลือกเยอะหรือเปล่าสวยขนาดนี้นั่งเฉยๆก็คือแบบผู้ชายเดินมาแล้วนะ
เนาะ
ไม่เห็นมีเลย
โอ้นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน
โสดนะคะ
ขายของแล้วค่ะ
โสดแล้วนะคะฝากเบอร์ไว้ได้นะคะเดี๋ยวติดต่อกลับนะคะ
นี่
สวัสดีค่ะ
ขอนิสัยหล่อๆซิกแพคซิกแพคขาวๆสูงๆไม่เอาอะไรมาก
สายเปย์หล่อเท่สปอร์ตใจดีกทมไหม
อ่าจังหวัดไหนก็ได้ประเทศไหนก็ได้ ขอนิสัยซิกแพค
นี
โอ้
่
อะนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับ
คุณฮาน่า
คุณฮาน่ากัน
ใช่ค่ะ เคสนี้ก็อัปเดต open ซี่โครงนะคะกับตาสองชั้นเนาะ
แล้วก็ฉีดปากแล้ว
ฉีดปากไปด้วยนะคะ
ที่มันยุบไปแล้วจะหมดแล้วหรือเปล่า
สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจ Theerathornclinic ทุกคนนะคะ
อันนี้ต้องฝากสวัสดีทุกช่องทางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ฮาน่ากันนะคะ วันนี้อันนี้ทำอะไรกับคุณหมอไปบ้างคะ
ทำตาแบบ full option ค่ะแล้วก็ทำจมูกซี่โครงค่ะแก้จมูก
ค่ะ
แล้วก็ฉีดปาก
ทำตานั้นเป็นการแก้ด้วยไหมคะ
ตาแก้ด้วยค่ะแก้แล้วก็ full option เลยทำทุกอย่างที่คลินิกมีเอาหมดเลย
อ๋อเป็นการทำตา
ค่ะ
อ่ะไม่ใช่ทำตาสิแก้ตาแก้จมูก
แก้ตา
ฟิลเลอร์ปากนะคะกับคุณหมอกันนะคะอันนี้ทำไปกี่ปีแล้วคะพี่ฮาน่า
สี่ค่ะ
4 ปีเดี๋ยวทุกค่นดู4ปี
สี่ ใช
ใครนะคะอยากดู open นะคะเคส follow หลักปีนะคะ ดูเคสนี้ได้เลยนะคะ วันนี้มา follow ครบ 4 ปีนะคะ ทรงสวยไม่มี drop นะคะนี่
เห็นอย่างนี้แล้วก็ ในมือก็สั่นอยู่แต่ว่าเกรงใจเบาๆ <laughs> ใครอยากเห็น
Before
before
นี่
โอ้ย
ใครอยากเห็น before ทุกคนอ่ะเราให้ดูกัน อันนี้เป็นรูปก่อนแก้นะคะเป็นแผนผังก่อนแก้นะคะจะเห็นได้เลยว่าคุณหมอมีการวาดรูปวาดโครงหน้าก่อนอันนี้เป็นการแก้ตา
นี่
full option นะคะ เดิมถามว่าทำไมต้องแก้เดี๋ยวให้ดูรูปนี้จะไม่ชัดเพราะว่าเราวาดไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีรูปตานี้
อันนี้เคยทำตามาแล้วใช่ไหมคะ
ทำตามาแล้วค่ะอันนี้เป็นงานแก้นะคะแล้วก็แก้จมูกแล้วก็ฟิลเลอร์ปากนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรูปจมูกก่อนทำ จะเห็นได้เลยว่าเดิมเนี่ยจมูกค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็ฐานค่อนข้างใหญ่ด้วยนะคะคุณหมอคือ แก้ให้ดูเรียวเล็กลงแล้วก็ พุ่งขึ้นได้สัดส่วนกับใบหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ นี่
เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ฮาน่าต่อ อันนี้คือทำไป4 ปีแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากทำไปใช้ชีวิตง่ายขึ้นไหมคะ
ค่ะก็ไม่แต่งหน้าคือไม่ต้องแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าดีกว่าแต่งหน้าอีก
<laughs> ก็คือใช้ชีวิตง่าย
ใช่แค่พยายามไปหาวิธีทำให้ผิวเนียนๆก็พอแล้วคือแบบไม่ต้องกังวลแต่งก็คือตื่นมาสวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องหน้าครบก็คือจบ
จบใช่
แล้วก็คือแต่งหน้าก็คือไปไหนก็คือใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ใช่
ใช้เวลาแต่งหน้าก็ไม่นานเนาะ
ไม่นานใช่ยิ่งถ้าไปแบบสักปากสักปากสักคิ้วมาคือจบเลยไม่ต้องแล้ว
แล้ว อ๋อตื่นมาก็สวยเลยนอนก็สวยนะอันนั้นอะ
มาจะ อ่าใช่
<laughs> นอนก็คือมีสีสัน
ก็คือจบเลยใช่
นะคะแล้วก็ feedback จากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างคะ
แม่จำหน้าไม่ได้แล้วล่าสุด
เข้าบ้านนี่คือโดนไล่ออก
เพราะมีแต่คนชมว่าแบบเออไปทำมาที่ไหนเพราะว่ามันพอดีมันไม่มากไปไม่น้อยไปมันพอดี
เนาะความสวยมันไม่ใช่แบบว่าเยอะมากเกินไปหรือว่าน้อย
ค่ะ
ใช่มันพอดีมันเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เกินไป ทุกคนดูความจมูกความตาความปาก เครื่องหน้าครบเป๊ะ
เนาะ สวยจริงๆนะคะ
นะคะแล้วก็วันนี้มาทำอะไรคะ
มา
โบท็อก
โบท็อกริ้วรอยเก็บรูปหน้าค่ะ
เก็บรูปหน้านะคะเดี๋ยวเราเชิญคุณหมอกันเข้าหน่อยนะคะ
เดี๋ยวคุณหมอกันคะมาคุยพูดคุยกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรารอกันก่อนนะคะ นะนี่นะคะก่อนระหว่างรอคุณหมอให้พี่ฮานะพูดถึงปัญหาเดิมนิดนึงดีกว่าทั้งจมูกทั้งตาทำไมถึงตัดสินใจอยากแก้คะ
จมูกเก่ามัน
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
อ่ามาเข้าคู่เลยก็ได้ค่ะ
ครับ จมูกเก่ามันเป็นไงนะ
จมูกเก่ามันสั้นค่ะ
อืม
มันจมูกหมู แล้วมันก็ไม่ มัน
คุณหมอจำไม่ได้แน่เลยอ่ะ
เออจมูกมันสั้น
ไม่ไม่ จำได้จำได้
เอาจำได้
อืม
ยังไงล่ะจำได้
ใช่จมูกมันสั้นแล้วคือตอนนั้นจะไปทำโครงหน้า
อืม
อ่า
แล้วมันแบบว่ามันจะกลัวมันจะไม่เข้าก็เลยแบบเอาแบบอยากให้จมูกเออโงเฮงด้วย
อ่า
อยากได้โงเฮงด้วยแล้วก็ตามันตาตรงนี้มันหลบอ่ะ
เนาะ
อืมตามมันหลบ
มันไม่รุ่งอ่ะมันไม่เห็นอ่ะเออ
ใช่ตาเล็กมากเล็กเกินไปอ่ะ
ใช่นะคะอันนี้คุณหมอคะเคสนี้
อยากได้โงเฮงแหละแล้วที่นี่แบบเหมือนหมอสายมูไง
ค่ะ อืม
ใช่
จ้ะ
อีกนึงเป็นสำนักแล้วไม่ใช่
อย่างนั้นจะเป็นสำนักแหละ
เข้ามานี่นึกว่าไม่ใช่คลินิกนะ
ไม่ใช่คลินิกอันนี้เป็นสำนัก
อืม ค่ะอืมเอาหวานมากโอเค
เคสนี้เป็นยังไงบ้างคุณหมอตอนนั้นรู้สึกว่ายากไหมคะ
เคสนี้ก็จะยากตรงที่ว่าจริงๆแล้วตอนนั้นมาจมูกมันโด่งแต่ว่าปลายมันตกลงเนาะรู้สึกว่าปลายมันตกแล้วก็ตัวหยดน้ำตรงเนี้ยมันสั้นมันไม่มีเนาะแล้วเราก็เลยทำกันแบบซี่โครงเพราะว่าตัวกระดูกอ่อนแกนกลางจะเล็กเนาะแล้วก็เวลาทำมันจะยืดออกได้ไม่ดีเนาะก็เลยทำเป็นซี่โครงไปเนาะตอนนั้น
อืม
เนาะ นี่ก็ปรับทรงก็จะเห็นว่าตัว curve เนี่ยจะดูหวานขึ้นแล้วก็มีปลายหยดน้ำนะคะตัวจมูกยาวขึ้น นะคะแล้วก็ข้อดีก็คือเวลาที่เรายกฐานขึ้นดีๆเนี่ยตัวร่องแก้มจะดูดีขึ้นด้วยเนาะนี่ก็จะรู้สึกว่าน่าจะดูหวานขึ้นนะครับ
นะคะแล้วก็อันนี้เป็นการ follow 4 ปีค่ะคุณหมอ
ครับเนาะ
ทรงก็ยังโอเคอยู่
หวานอยู่เนาะครับเนาะ
หวานอยู่แปลว่าไม่หวานหรือเปล่าหวานอยู่แปลว่าหวานจริงๆหรือว่า
หวานสิ หวานจริงๆเนี่ยดูสิดูข้างดูข้างขอโทษนะเดี๋ยวยิ่งดูข้างเห็นเลยว่าโอกิวิไลของน้องเขาสวยนะคะ
อ่ะสวยจริง
มากนะแล้วก็จมูกเนี่ย natural look มาก อืม
ใช่ไม่ต้องแต่งหน้าเลย
หวาน
โงเ่เฮงดีมีแต่คนบอกว่าโงเ่เฮงแบบดีแต่ยังไม่มีแฟนเลยยังโสดนะคะจีบได้นะคะ
อืม
หมอหายหน่อยเดี๋ยว
ฝากเบอร์ได้นะคะอ่ะ
โทรตามหมอเอกมาเร็ว โทรตามอาจารย์เอกมา เอาอายุเท่าไหร่
ได้
มีอาจารย์เอกอาจารย์โอปอลเอาคนไหนดีเอามียศไม่มียศเอานายพลหรือนายพัน
โอ้โห
เอาแบบเงินเดือนหลักแสนหรือเงินเดือนหลักล้าน
โอ้โหมีให้เลือกเป็น option เลย
เขาเลือก
อ่า
เขาจะเอาหนูไหม
นี่ เอาสิ เออเราจะเอาเขาหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่าคือขนาดนี้แล้วเนี่ยจะบอกว่าไอ้ที่ไม่มีเนี่ย
ไม่คือทำหน้าแถม
ไม่รู้นะ
แฟนหมอ
อืมเขาจะมี
เคลมว่าอย่างนั้นยังไม่ได้เลย
โอโอปอลนี่หล่อหล่อตี
อ่ะ
อุ้ยโรตีโอเคอยู่นะ
นี่ไม่มาอ๋อหล่อตีอืม
เพราะเอาก่อนนะน้องคือต้องการซิกแพค
โอ้ซิกแพค
เอาโจทย์ยากอีกอ่ะ
เดี๋ยวดูไขมันให้ทำซิกแพคให้ก่อนนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะที่เรามีเครื่องทำซิกแพคนะคะใครสนใจมาทำได้นะคะเผื่อจะเป็นสเปคของพี่ฮาน่า
นะ อืม
ไปเก็บมาขายเก่ง
นะคะ
ค่ะ
ลูกสาว
อืมนะแต่ว่าที่จริงหวาน
ใช่มาทำซิกแพคที่นี่แล้วมาจีบเราได้เลย
อืม
ก็วันนี้เป็นการ follow 4 ปีนะคะทั้งตาจมูกแล้วก็วันนี้มีการมาปรับรูปหน้าด้วยนะคะก็
ค่ะ ครับ
นะคะก็ก่อนจากการให้พี่ฮาน่าฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับใครกำลังดูข้อมูลกำลังศึกษาอยากตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมจุดไหนจมูกตาแนะนำหน่อยค่ะพี่ฮาน่าค่ะ
อยาก
ค่ะก็พยายามเลือกที่ที่ปลอดภัยดูรีวิวในพันทิปไปเยอะที่ไหนแบบคนด่าเยอะๆก็อย่าไปแต่ที่นี่ไม่มีเลยที่นี่ก็ส่วนใหญ่จะมีแต่คนชมนะคะแล้วก็ หาหมอที่แบบดูแบบว่ามีความรับผิดชอบแล้วก็ดูโหงวเฮ้งเป็นก็ยิ่งดีเพราะว่ามันเพราะบางทีแบบว่าเราคิดว่าแบบแบบโด่งไปเลยมันแบบมันสวยเราอะแต่อนาคตไป10 ปีข้างหน้ามันไม่ใช่เทรนด์แล้วมันไม่ได้สวยแล้วหาหมอที่เขารู้เรื่องพวกนี้มันจะโอเคกว่า
เนาะ เนาะสวยอมตะ
อ่าสวย
ใช่
อืมเนาะแต่มาดูน้องฮาน่าจริงสวยจริง
อมตะนะคะ
สวยสวยมาก
ใช่สวยมาก
แต่บางทีเจอน้องฮาน่าที่ไรมันมืดๆจะเลยแบบไม่แน่ใจ
อ่า
ต้องมาดูตอนเช้าจะรู้เลยว่าแบบ
เขาสวย
สวย ไม่ใช่สวยหลอกนะ
ชมชม
เออจริง
เราบอกว่าไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าที่หมอบอกว่า
สวย
อืม
ดูเพราะอะไรปกติคือน้องเป็นดีเจ
เป็นดีเจ
ชื่อดังอ่ะ
เออ ดังมากจริงดังมาก
เจอไว้จ้างได้
ดังมากเดี๋ยวติดต่อน้องฮาน่าบอกหมอได้นะ
เป็นดีเจ
ดังในโลกของตัวเองโลกส่วนตัว
เดี๋ยวขึ้นสกรีน เอ อ
ค่ะก็ติดตามน้องได้แล้วกันน้องก็คือเป็นดีเจถ้าแบบว่าใครสนใจอะไรยังไงก็ฝากไว้
ครับสวยน่ารัก นะคะ
โอ้ยที่นี่โบท็อกดีมากเลยนะโบท็อกแบบยุบแบบยุบบุบเลย
ได้นะ อืม
ดีทุกบริการใช่ไหมพี่ฮาน่า
ใช่
เออ
ไปฉีดที่อื่นไม่ยุบฉีดที่นี่ยุบเฉย
อืม
ดีทุกอย่าง
เหมือนที่อื่นเขาผสมน้ำเกลือปะ
อ่ะใจเย็น
<laughs>
ใจเย็น
ใจเย็นๆพี่ฮาน่าถ้ามีคนบอกว่าทำจมูกทำหน้ากับหมอกันแพงพี่ฮาน่าจะบอกกับคนอื่นว่าไงบ้าง
มัน คือไปเลือกถูกๆแต่จะต้องเสียหลายๆรอบอะ เลือกแพงๆแล้วจบเลยดีกว่าถามว่าแพงไหมที่อื่นแพงกว่านี้อีกที่อื่นอะคืออย่างเราของเรามันเริ่ม35ใช่350,000ใช่ไหมที่อื่น500,000กว่ายังมีเลยไปเกาหลีแพงกว่านี้ก็ยังมีเลยแต่คือแบบว่าทำแล้วอะเราอะเคยทำของถูกๆมาแล้วเราก็ต้องทำอีกทำอีกเจ็บอีกทำอีกอารมณ์รวมกันหลายๆคนอะก็คือแบบมัน
อ่า
แพงกว่าไปแล้ว
ก็แพงกว่าแล้วอะ
แพงกว่าแล้ว
อืม
เอาที่มันจบทีเดียวเจ็บทีเดียวเลยดีกว่ายาสลบอย่าไปโดนเยอะเอาทีเดียวดีกว่า
อืม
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 ค่ะ
หมอกันต่างจากหมอคนอื่นยังไงบ้างพี่ฮาน่า
อ่ารับผิดชอบคืออย่างตาเราอะ เราโดนแก้ไป สามรอบหมอไม่ได้คิดเพิ่มนะทำอยู่อย่างนั้นทำกูเจ็บอยู่อย่างนั้นอะแล้ว
เก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียดเก็บอยู่อย่างนั้นเก็บไปสามรอบโดนไปสามรอบแล้วไม่คิดตังค์เพิ่มเลยนะแบบเหมือนเขาทำจนกว่าเขาจะพอใจแบบบางทีเราอะพอใจแล้วแต่หมอไม่พอใจหมอก็ทำอยู่อย่างนั้นอะไอ้นี่
หมอเป๊ะ
<laughs> คือเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบแล้วก็คือจะไม่ปล่อยแบบไม่ปล่อยผลงานแย่ๆออกไปให้แบบตัวเองเสียชื่ออะซึ่งมันก็จะดีต่อลูกค้าอยู่แล้วดีต่อเราอยู่แล้วอะ
เพราะเราทำเราก็อยากสวยขึ้นอยากดูดีขึ้นนะ
ใช่ใช่แล้วคือแบบหมอแบบไม่ได้สักแต่แบบทำแล้วก็จบจบอ่ะก็คือเขารับผิดชอบอ่ะคือชัดๆเลยว่าเขารับผิดชอบมาก
นะคะ ขอบคุณ
น้ำตาไหลอยู่
น้ำตาจะไหลซึ้งไปต่อไม่ถูกเลย
ซึ้งใจ ซึ้งใจอยู่ใช่ <laughs> ซึ้งใจอยู่
ใจดีด้วยตอดขอนุ่นแถมนี่แถมก็ทำให้
นี่ใจเย็นนะแม่นะ
แม่
ใจเย็นนะแม่ใจเย็นอย่าบอกเยอะ
อย่าบอกเยอะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฮาน่ามากๆเลยนะคะที่มา
ครับ
follow แล้วก็มาไลฟ์สดให้ดูกันว่า
ครับ
ทำ open by 4 ปีกว่าๆแล้วเนาะจะเป็นยังไงอยู่นะคะก็ขอบคุณพี่ฮาน่ามากๆเลยค่ะ
ครับ คร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ค่ะ